สวัสดีค่ะ รุ่งทิพย์มงคลสุขค่ะ เป็นผู้ช่วยนักวิจัยของอาจารย์พัชระมงคลสุข อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ และ เราจะมาแนะนำว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์นั้นจะใช้ได้สูงสุด ใช้ได้ประโยชน์สูงสุดอย่างไร กับพืชของเราในแต่ละชนิด อันดับแรกก่อนที่เราจะรู้จักสามเกลอเวิลด์แพลนท์เรามารู้จักธรรมชาติของพืชกันก่อนค่ะ ธรรมชาติของพืชทุกชนิดจะมีความเป็นอยู่แบบปัจจัยสี่คือ ที่อยู่อาศัยอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ซึ่งปัจจัยสี่ที่ว่าก็เหมือนคนเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องการปัจจัยสี่พืชก็ต้องการปัจจัยสี่ทีนี้ปัจจัยสี่ที่ว่านั้นนะของพืชที่อยู่อาศัยมายังไง ที่อยู่อาศัยก็คือดิน ดิน ดินจะเป็นที่อยู่ และก็เป็นอาหารของพืช เพราะฉะนั้นดินสำคัญใช่ไหมคะ ทีนี้ แล้วไอ้เครื่องนุ่งห่มกับยารักษาโรคล่ะ ไอ้สองสิ่งนี้พืชสร้างได้เอง เพราะอะไร เพราะพืชสร้างเปลือกได้เอง เปลือกก็คือเครื่องนุ่งห่ม ส่วนยารักษาโรคนั้นพืชเวลาที่เขาได้อาหารแล้วเนี่ย เขาก็จะสกัด สกัดออกไปเป็นสารตัวนั้นตัวนี้ อย่างเช่น เมื่อสมัยโบราณเนี่ย เรากินยาสมุนไพรถูกไหม ยาสมุนไพรก็คือสารเคมีที่พืชสกัดได้เอง หลังจากได้รับอาหารไปเรียบร้อยแล้ว นั่นเองค่ะ การลำเลียงของพืชที่อยู่ในดินที่เขาจะเอาอาหารขึ้นไปเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรอีก ปัจจัยที่ว่านั้นก็คือน้ำ น้ำจะช่วยละลายสารอาหารจากดิน ขึ้นไปสู่บนยอด พืชจะกินอาหารแบบนี้จากดินขึ้นสู่ยอด และจะกระจายไปทั่วลำต้น จากสไลด์เนี่ยจะเห็นว่ามันมีการเคลื่อนที่ของโมเลกุลไปทั่วลำต้น จากใบจากรากแล้วก็ลำต้น นี่คือการเคลื่อนที่แบบวิทยาศาสตร์ อาจารย์จะอธิบายว่าจะเคลื่อนที่จากรากขึ้นสู่ยอดในทิศทางเดียว แต่เวลาที่พืชสังเคราะห์แสงจากใบนี่ค่ะ ใบสังเคราะห์แสงเสร็จ มันก็จะลงกระจายลงมาที่ราก จากใบลงรากเพื่อให้สร้างแรงดึงดูดระหว่างน้ำกับความเข้มข้นของรากเนี่ยขึ้นสู่ยอด พืชจะทำงานแค่นี้ นี่คือหลักง่ายๆของการทำงานของพืช ทีนี้สาเหตุที่ทำให้พืชไม่โตมีอะไรบ้าง สาเหตุที่ทำให้พืชไม่โตเนี่ยก็มาจากดิน น้ำ ภูมิอากาศ แสง พี เอช ในดิน พี เอช ในน้ำ โรคพืช แล้วก็สายพันธุ์ที่เราคัดเลือก สายพันธุ์ที่เราคัดเลือกเนี่ยเรากำหนดได้ โรคพืชเราสามารถช่วยได้ พี เอช ของน้ำเราสามารถทำได้ แต่สิ่งที่เรากำหนดไม่ได้เลยคือภูมิอากาศแสง และปริมาณน้ำฝน อันเนี้ยสามสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ แต่เราช่วยพืชได้โดยสร้างภูมิคุ้มกันให้พืช ให้เขามีภูมิต้านทาน แล้วก็ทนต่อความแล้ง ทนต่อภูมิอากาศที่ทารุณ ทนต่อสภาพแสงที่มีความเข้มสูงๆได้ โดยอะไรคะ โดยการที่เราให้อาหารพืชให้เต็มที่ เวลาที่พืชกินอาหารเต็มที่แล้วเนี่ย พืชก็จะมีความแข็งแรง เปรียบเหมือนกับเราที่ได้กินอาหารได้สารอาหารเต็มที่ เราก็จะแข็งแรง แล้วเวลาที่มันมีโรคระบาดหรืออะไรที่เข้ามาเนี่ย เราก็จะช่วยตัวเองได้เบื้องต้น เพราะฉะนั้นพืชก็เช่นกัน เพราะพืชก็คือสิ่งมีชีวิต แค่พืชพูดออกมาเป็นภาษาไม่ได้ แต่พืชแสดงอาการของการขาดธาตุอาหารได้ เพราะฉะนั้นเรา เราช่วยพืชได้ตรงไหน เราควรจะช่วยพืชให้ตรงจุดตรงนั้นค่ะ ธาตุอาหารที่พืชต้องการคืออะไร เราก็ต้องมารู้จักก่อนถูกไหมคะว่าพืชต้องการกินอะไรเป็นอาหารบ้าง อันดับแรก หนีไม่พ้นเลยคือ เอ็น พี แล้วก็ เค นี่คือธาตุอาหารหลัก ทีนี้นักวิทยาศาสตร์เขาแบ่งยังไง ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมเขาแบ่งจากไหน เขาแบ่งจากความต้องการของพืช ธาตุอาหารหลักคือสิ่งที่พืชขาดไม่ได้ ขาดแล้วตาย เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสเนี่ยเป็นโครงสร้างของพืช ส่วนโพแทสเซียมเนี่ยเป็นตัวที่พืชเอาไว้สร้างเนื้อเยื่อ แล้วก็สร้างลูก เพราะฉะนั้นสามตัวเนี่ยขาดไม่ได้ ถ้าขาดแล้วพืชจะแสดงอาการทันทีแล้วก็ตาย จึงจัดเป็นธาตุอาหารหลัก ทีนี้ธาตุอาหารรอง คือพืชขาดได้ แต่จะแสดงอาการทันทีเช่นกัน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยซัลเฟอร์ แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียม สามตัวนี้มีความสำคัญยังไง แคลเซียมมีความสำคัญในเรื่องของการสร้างเนื้อเยื่อ สร้างเนื้อเยื่อเจริญ ต้นพืชจะโต รากพืชจะยืด อันนี้ใช้แคลเซียมสร้าง ซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์จะช่วยในเรื่องของดอก ในเรื่องของการจัดกลิ่น ดอกไม้หอม กลิ่นทุเรียน กลิ่นกุหลาบ กลิ่นมะลิ นี่คือส่วนประกอบจากซัลเฟอร์ และซัลเฟอร์ยังเป็นส่วนประกอบอยู่ในกรดอะมิโน ซึ่งพืชใช้กรดอะมิโนนี้ในการเอาไปสร้างฮอร์โมนพืช ส่วนแมกนีเซียม แมกนีเซียมนี่สำคัญมาก เพราะว่าสีเขียวที่เห็นนี่ไม่ได้มาจากไนโตรเจนอย่างเดียว ยังมาจากแมกนีเซียม เพราะแมกนีเซียมช่วยในการสังเคราะห์แสง ถ้าพืชขาดที่ใบเนี่ย ถ้าขาดแมกนีเซียมเราจะสังเกตเห็นเส้นใบชัดเจน เพราะว่าพืชเนี่ยต้องการสังเคราะห์แสงโดยใช้แมกนีเซียมในการหายใจและในกระบวนการ เป็นสารเคมีที่ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงให้เร็วขึ้น รับแสงมาแล้วก็ส่งแสงไปแปลเป็นธาตุอาหาร ส่วนธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารเสริมมันได้มันต้องการนิดเดียวค่ะ นิดเดียวจริงๆ แต่ขาดไม่ได้เพราะอะไร เรามาดูอย่างคลอรีน คลอรีนเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยในกระบวนการสุกของสาร ซึ่งมันอยู่ในส่วนประกอบของอะมิโน ตัวพระเอกเลยก็คือโบรอนเราอยากได้ผลไม้หวานเราอยากให้ผสมออกมาเป็นลูกเร็วเราอยากให้ผลไม้เนี่ยมีกลิ่นน่ารับประทานโบรอนเป็นส่วนประกอบอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นถ้าดินตรงไหนขาดโบรอนปลูกยังไงก็ไม่หวานอย่างเช่นแก้วมังกรไม่หวานเพราะฉะนั้นทางเวียดนามเนี่ยต้องการต้องการสารโบรอนมากเพราะว่าดินที่นั่นเขาจะขาดโบรอนสูง ส่วนแมงกานีสแมงกานีสจะช่วยเป็นเรื่องของภูมิต้านทานแมงกานีสจะช่วยในเรื่องของ กระบวนการสังเคราะห์แสงอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าขาดแมกนีเซียมขาดแมงกานีสขาดไนโตรเจนพวกนี้จะแสดงอาการซีดเหลืองแต่ต่างกันตรงที่ถ้าเป็นแมงกานีสเนี่ยพืชจะออกใบสีขาวเลยเพราะคลอโรฟิลไม่มีแมงกานีสเป็นตัวประกอบ ตัวเหล็ก สังกะสีทองแดงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่อยู่ในอะมิโนทั้งนั้นเหล็กเปรียบเสมือน ธาตุเหล็กที่อยู่ในเลือดของเราตัวนี้จะเป็นตัวที่วิ่งวิ่งทั่วทั้งลำต้นเพื่อช่วยในกระบวนการสังเคราะห์แสง อาจจะอาจจะถ้าเกิดขาดเนี่ย เหล็กจะมีอยู่ในหญ้ามากจะสังเกตว่าหญ้าแต่ละที่เนี่ยขึ้นดีมากเลยแล้วก็ขึ้นเร็วมากเพราะว่าหญ้ามี กระบวนการที่ดึงเหล็กจากธาตุดินจากดินเนี่ยขึ้นมาใช้เพราะฉะนั้นหญ้าจะไม่กลัวการขาดเหล็กจะเป็นตัวดึงการสังเคราะห์แสงได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าขาดธาตุเหล็กพืชก็จะซีดเช่นกัน สังกะสีจะช่วยเรื่องของการต้านภูมิต้านทาน และตัวที่เราค้นพบใหม่ว่ามันขาดไม่ได้ก็คือนิกเกิล นิกเกิลเนี่ยช่วยเรื่องอะไรนิกเกิลเป็นเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์อยู่ในพืชเอนไซม์ที่ช่วยย่อยไนโตรเจนออกมาถ้าขาดนิกเกิลเมื่อไหร่ ไม่ว่าคุณจะใส่นิกใส่ไนโตรเจนไปมากแค่ไหนในดิน ปรากฏว่าพืชเอาไปใช้ไม่ได้เลยเพราะพืชไม่มีเอนไซม์ย่อยเปรียบเสมือนคุณไม่มีเอนไซม์ย่อยน้ำนม คุณย่อยน้ำนมวัวไม่ได้คุณกินเข้าไปมันก็ไม่ช่วยท้องเสียอีกต่างหากพืชเช่นกันค่ะพืชมีนิกเกิลเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ในการใช้ไนโตรเจนเพราะฉะนั้นขาดก็ไม่ได้เช่นกันแต่มันต้องการนิดเดียวจึงจัดเป็นธาตุอาหารเสริม